สวัสดีครับ
สาธุโนภันเต
คลิปนี้ผมอยู่วัดโพสีอำเภอขานุลักษบุรีนะครับ
ภิกขุสังโฆ
วันนี้มีการ
อิมัง พุทธรูปัง
เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับ นอกจากนี้แล้ว
ปฏิคันหาตุ
ญาติโยมก็นำพระพุทธรูปมาถวาย
อัมหากัง ทีฆรตัง
ของครอบครูนะครับ
หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งพระพุทธรูปนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ เพื่อความรุ่งเรือง และเพื่อความถาวร แห่งพระศาสนาต่อไป ขอพระสงฆ์ จงรับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุข และเพื่อ มรรคผลนิพพาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ต่อไปถวายพระป่า อิมัง สูปะ พยัญชนะสัมปันนัง ไอปังสุโกลจีวรัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเต อิมานิ บังสุโกลจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งผ้าป่าบังสุกุล กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับซึ่งผ้าป่าบังสุกุล ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์สุข และอุทิศ ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เสื้อวัดทรงวัด และเทพพยดาทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดี ทีฆรตังสิ้นกาลนานเทิน เอาที่เก่งเองเอาใส่พานตัวเอง เอา ยกพาน แต่จะติด หนึ่ง สอง สามสาธุ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ โอเค
โยมช่วยกันยกพุ่มผ้าป่าประเคนหลวงพ่อเลย เอามาติดทุกพุ่มเลยเดี๋ยวพิจารณาทีเดียวเลยพิจารณารวมเลย เดี๋ยวมหาเลิศเอาผ้าทุกผืนมาใส่ในพุ่มเดียวรวมกันเลยเอาผ้าที่อยู่ แล้วมาติดกันเอามาให้ติดกันเอาผ้ามารวมที่พุ่มเดียวเลยให้หลวงพ่อพิจารณาทีเดียวเลยเอามาติดกัน ฝั่งโน้นด้วยฝั่งโน้นด้วย ฝั่งโน้นเอามาให้ติดเลยแล้วก็เอาผ้ารวมไว้ที่หลวงพ่อ ทีเดียวเลยทีเดียวทุกพุ่มเลยเอาผ้าทุกผืนมารวมกันให้หลวงพ่อจับทีเดียวเลย เอาให้ติดกันแล้วก็เอาผ้ามารวมกัน เอาผ้าไปซ้อนกับหลวงพ่อซ้อนให้ครบทุกผืนเลย ให้หลวงพ่อจับทีเดียวนู่นน่ะผ้านู่น
เอาผ้านะครับผ้าในถังทุกคนครับผ้าในถังออกมาเลยครับ เอามาวางซ้อนกันเลยครับเพื่อที่จะรับทีเดียวเลยเอาผ้าขึ้นมาบนนี้เอาผ้าขึ้นมาข้างบนให้ทางนี้ครับ เอามาต้นนี้ โยกผ้ามาต้นกลางต้นใหญ่อะโยกผ้าทั้งหมดมาต้นใหญ่ครับ โอเคนะครับให้พ่อจับทั้งหมดนะครับนะฮะ ไม่รู้เป็นไร ไม่เป็นไรพ่อรับเอง สาธุพร้อมๆกันนะครับผมนะอ่ะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของ ครับมานับเลยครับนับว่าได้กี่ล้านเนี่ย2 ล้านกว่านะครับ อ่ะเถิบตรงกลางเลยจ้าตรงกลางเลยจ้า เรื่องมาตรงกลางช่วยกันนับนะครับผมนะฮะวัดครึ่งเราครึ่งนะครับวัดใบเราใบนะครับทำไปเรื่อย นะครับ ยกไปเลยจ้ายกไปเลยจ้ายกไปเลยจ้า อ่ะพระนางฟ้านางสวรรค์ครับถ้าว่างๆช่วยนับเงินได้นะครับ นับถ้ามันขาดก็เติมไปถ้ามันเกินเงียบไว้ก่อนนะจ๊ะ ครับนับกันไว้ครับ